อ่า ทุกคนเรามาถึงน้ำตกแล้วครับ ไป เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดเล่นน้ำกัน เด็กๆ
ฟ้าหยุดสิ
นะฮะก็จะเป็นน้ำตกธารทองนะครับ อีกฝั่งนึงนะครับ ฝั่งที่เป็น
ใครอยู่ในน้ำคนนั้นเดียวพี่นึงคะ
เอ่อ ด้านบนนะ เดี๋ยวจะพาไปตรงที่เป็นด้านล่าง น้ำตกครับ ช่วงนี้ก็จะ น้ำขุ่นๆหน่อย แต่จ้าเล่นน้ำไหม โอเคฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งด้านล่างนะครับ
มันมีมือ
โอเค
มันมันลอยอยู่บน
จ้าจ้าน้ำเย็นไหม
เย็น
เย็นไหม
มันเป็นยุงรำคาญมันเป็นขายาวมากเลยอ่ะ ใช่ค่ะ มันจะยาวๆ มันเป็นแบบเส้นเล็กๆเลยอ่ะตะวัน ใช่
รองเท้าเปียกแล้วเหรอ
รำคาญเป็นแบบขา เป็นแบบขาผอมๆอ่ะ อืมอืมอืม
ไปดิ ลงไปเล่นดิ
ตะวัน
อ่ะ ทุกคน เรามาถึงน้ำตกแล้วครับ เมนู เมนูประจำน้ำตกก็นี่ครับ ขาดไม่ได้เลยก็คือตำกล้วย ตำกล้วยตานีนะครับ นี่ อันนี้กินไปแล้วบางส่วนนะครับ
มันคือกล้วยตานีปะ
มันคือกล้วยตานีใช่ครับ เขาก็เรียกตำกล้วยตานีนะครับ แล้วก็เมนูของเด็กๆคือ
เนี่ย
ไส้กรอกนะครับ ดูครับ อร่อยไม่อร่อย หิวไม่หิว
อืม
หมดไปนี่ จะเป็นสิบไม้แล้วนะครับ ตำกล้วยตานีนะครับ ตัวนี้มันก็จะมีใส่กล้วยตานี
อืม
มะนาวนะครับ เขาเรียกมะเขือมั้งนี่ มะเขือ มะเขือลูกเล็กนะครับ
มันกล้วยดิบใช่ไหม
เอ่อ กล้วยดิบ ใช่ใช่เขาหั่น ตามเหมือนตามคล้ายๆมะละกอครับ แต่ว่าเครื่องจะก็จะเยอะกว่า มะนาวก็จะหั่นแบบละเอียดอย่างนี้ อืม
ให้แบบเคี้ยวได้ปะ
อืม ใช่ เคี้ยวกินได้หมดนะให้ เปลือกมะนาว มะเขือ กินได้หมดเลยนี่ สุดยอด อ่าทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกธารทองแล้วฮะ ตกธารทองเรามาจอดรถฝั่งนี้ครับป้องกันไฟป่า
อารมณ์ดีขึ้น
ใครอารมณ์ดีขึ้น
คือว่านี่แหละ
วันอารมณ์ดีขึ้น <laughs>
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าได้กินข้าวแล้ว นี่ครับทุกคน น้ำตกธารทองเราถึงแล้ว สวนลูกชาติน้ำตกธารทอง
แล้วหลังคาทำไม
เด็กๆเดินไปเลย
นะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำตกกัน
มันลึกกว่าตรงเนี้ย พ่อมันแรงมันจะโอ้โหไปเลยอ่ะ
เอาเดินไปตรงโน้นไป
ใช่
พี่ถือให้
เออนี่นะจับเสื้อจ้าเลย
อ่ะทุกคน ไปฮะเราไปเล่นน้ำกันแล้วฮะไปแล้วฮะ
อ้าว หนูดำ มันแรงมากเลยอะมาม่ามือเย็นเลย บ๊ายบาย
นี่นะครับทุกคนเอ่อเด็กๆสนุกมากเลยชอบมากเลยนะครับน้ำมันไม่ได้ลึกเลยนะครับ น้ำไม่ได้ลึกเลยนะแม่ น้ำมันไม่ได้ลึกเลย
ฟ้าแม่โดนหลุมดำดูด
ก็เด็กเล่นได้นะครับไม่อันตราย ฮะ
โดนหลุมดำดูดแล้ว
โอเค
ร้อยตัว แต่ไม่มีแรงมันถ่วง
นี่ฮะโอ้แช่เย็นสบายเลย เด็กๆชอบชอบไหมเด็กๆเด็กๆชอบนะครับไม่ มันไม่ลึกนะไหนยืนดูดิลึกไหม ลึกไหมลึกไหม
เร็วเร็วเร็ว
นี่นี่ตรงนี้ลึกไหมนี่ลึกไหมไม่ลึกนะ เนี่ยตรงนี้ล่ะ เนี่ยครับเด็กๆน้ำไม่น้ำมันไม่ลึกเลยนะครับ
ไม่ลึกจริงด้วยดูสิ
ผู้ปกครองก็สามารถพาเด็กมาเล่นได้ไม่อันตรายนะครับ น้ำตกธารทองนะครับถ้าใครแวะมาผ่านมาก็สามารถแวะเล่นได้นะครับ ที่อำเภอสังคมครับจังหวัดหนองคาย ตั้งอยู่ที่บ้านผาตั้งนะครับ อยู่ติดข้างทางเลยครับที่ที่เห็นก็จะเป็นสะพาน สะพานถนนนะครับถนนหลักสายหลักนะครับ สังคมหนองคายนะครับ ก็สามารถจอดแวะข้างทางครับหาที่จอดรถแล้วครับก็เดินเข้ามาได้เลย
ตรงนี้แล้วก็ข้างในด้วย
น้ำตก เป็นน้ำตกอีกแห่งของจังหวัดหนองคายนะครับที่ต้องแนะนำนะครับ ช่วงนี้กำลังน้ำเย็นสบายใสนะครับน้ำใสอยู่ก็ถือว่าใสอยู่นะครับ